ไม่ ฉันไม่กิน เธอไม่สวยฉันไม่กิน
จ้า พาไม่สวย ก็ไม่สวยได้แม่แหละ
แล้วเราลูกใครล่ะ
การที่เรามีผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ หรือว่าโรคใดๆก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยเนาะว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ ตัวธรรมชาติของโรคเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง อาจจะเป็นในเรื่องของความจำนะคะ ที่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เช่นจำในเรื่องของบุคคลเวลาสถานที่นะคะ ที่คลาดเคลื่อนไป รวมถึงนะคะบุคลิกภาพ แล้วก็การแสดงออกในเรื่องอารมณ์เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน
ไม่ บอกแล้วไงว่าไม่
คือธรรมชาติของโรคผู้ที่อยู่ใกล้เนี่ยอาจจะต้องเข้าใจแล้วก็เห็นถึงสิ่งที่มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ตรงนี้ก่อนอัลไซเมอร์เนี่ยในลักษณะที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะจำได้ง่ายแล้วก็ลืมยากนะคะแต่ว่าตัวอัลไซเมอร์เนี่ยอาจจะส่งผลให้ผู้ที่เป็นเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันจำบางเรื่องเนี่ยได้ยากจังแต่มันทำไมถึงลืมง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยายหิวแล้วอ่ะ ขอข้าวกินหน่อยสิ
ยายกินก่อนที่ยายจะนอนนี่ไงคะ
เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของเขา บางอย่างเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ดังนั้นเนี่ยการที่ไม่ไปตำหนิ การที่ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหา อันนี้อาจจะให้ความสำคัญด้วยนะคะ ความเข้าใจมันจะนำไปสู่ปฏิสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับตัวผู้ป่วย รวมถึงการดูแลด้วยนะคะ นอกจากทานยาแล้วนะคะ กิจกรรมที่หลากหลาย การให้บรรยากาศในการอยู่ร่วมกันที่มันอบอุ่นนะคะ ที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ย ผู้ป่วยเองก็จะมีสุขภาพจิต แล้วก็มีบรรยากาศที่มันผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ความวิตกกังวล หรือบุคลิกภาพหรืออารมณ์ที่แปรปรวนค่อนข้างที่จะคงที่มากขึ้น ผู้ป่วยเองก็จะได้มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ มากกว่าที่จะจมอยู่กับบรรยากาศของการตัดสิน หรือว่าบรรยากาศที่มันตึงเครียดซีรีส์เรื่องนี้เนาะเราจะเห็นว่าคุณยายออมสินนะคะแล้วก็สมาชิกรอบๆตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณลูกนะคะหรือว่าสมาชิกรอบตัวทั้งหมดเนี่ยต่างก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจนะคะ